มีโจทย์เลขข้อหนึ่งนะคะ คือถ้า ยี่สิบห้ากำลัง x เนี่ยเท่ากับสามและ สิบห้ากำลัง y เท่ากับห้าแล้ว y มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะคะ อันดับแรกเนี่ยน้องน้องต้องดูก่อน น้องลองมาดูที่ช้อยก่อนว่า เขาให้หาค่า y แต่ช้อยมีค่า x อยู่ แสดงว่าน้องไม่จำเป็นต้องหาค่า y ที่ออกมาเป็นตัวเลข เราก็แต่ว่าจะต้องแทน y ให้อยู่ในรูปค่า x เราลองมาดู ค่า x ตอนแรกก่อน ที่อันแรกเนี่ยมันจะได้ว่า ห้า x ยี่สิบห้ากำลัง x เท่ากับสาม ส่วนทางด้านหลังเนี่ยจะได้ว่า สิบห้า y เท่ากับห้า เราลองแทนค่า สาม ค่าของห้าเนี่ยให้อยู่ในรูปของห้าข้างหลังเนี่ยให้อยู่ในรูปของ x ก่อน โดยคิดจากสมการแรก ยี่สิบห้ากำลัง x เท่ากับสาม ยี่สิบห้าก็คือ ห้ากำลังสอง เพราะฉะนั้นจะได้ว่าห้ากำลังสองทั้งหมดกำลัง x เนี่ย เท่ากับสาม ห้ากำลังสอง x เท่ากับสาม แสดงว่าสมมุติว่าเราเอา ทั้งหมดเนี่ยมายกกำลังด้วยหนึ่งกำลังสอง x ทั้งสองข้างเลย หลักการยกกำลัง อย่างอันนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่จะ สมมุติว่าห้ากำลังหนึ่งส่วน a เนี่ย เอา a มากำลังจะได้เท่ากับห้า น้องๆเข้าใจไหมอ่ะห้ากำลัง a ทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วน a ก็จะเท่ากับห้าเหมือนเดิม ห้ากำลังหนึ่งนั่นแหละ ประมาณนี้นะคะ อย่างอันนี้ก็คือจะได้เท่ากับว่า อันนี้ก็เท่ากับห้าเท่ากับสามกำลังหนึ่งส่วนสอง x นั่นเอง ที่เราก็ได้ค่าห้าออกมาแล้ว เราก็ไปแทนในค่า y อันนี้ดู จะได้ว่า สิบห้า y เท่ากับ สามกำลัง หนึ่งส่วนสอง x ทีนี้ สิบห้า y เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ สามคูณห้า เท่ากับสิบห้าใช่ไหมคะ ก็คือเป็นสามคูณห้าทั้งหมดกำลัง y เท่ากับสามส่วนหนึ่งส่วนสอง x อันนี้นะคะทำไม อันนี้ก็จะเท่ากับสามกำลัง y คูณกับห้ากำลัง y เท่ากับสามกำลังหนึ่งส่วนสอง x อันนี้มาจาก A คูณ B ทั้งหมดกำลัง m เท่ากับ A กำลัง m คูณ B กำลัง m อันนี้ก็เหมือนกันสามคูณห้าหมดกำลัง y ก็เท่ากับสามกำลัง y คูณห้ากำลัง y ทีนี้เราก็ย้ายนี้ไป ลบ ก็ อันนี้ก็คือ ถ้า อันนี้ก็ย้ายไป จากอันนี้ไม่คูณกันอยู่ก็ย้ายนี้ไปหารใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น ห้ากำลัง y เท่ากับสามกำลังหนึ่งส่วนสอง x หารด้วยสามกำลัง y อันนี้เนี่ยจะได้ว่าถ้าสามกำลัง a หารด้วยสามกำลัง b จะมีค่าเท่ากับสามกำลังสามกำลัง a ลบ b ฉะนั้นเมื่อเรามาใช้การนี้เราจะได้ว่า ห้ากำลัง y เนี่ยเท่ากับ สามกำลังหนึ่งส่วนสอง x ลบ y น้องเข้าใจไหมสามกำลังสอง x ลบ y ทีนี้จากค่าห้าที่เราได้มาตอนแรกเนี่ย จากค่าห้าที่เราได้มาตอนแรกนะคะ อืม ก็คือเราจะได้ว่าห้าเนี่ยเท่ากับสามกำลังหนึ่งส่วนสอง x ถูกไหม นี่เราก็มาเขียนจากอันนี้ต่อดูต่อ ห้าเท่ากับสามกำลังหนึ่งส่วนสอง x ใช่ไหมคะสามกำลังหนึ่งส่วนสอง x ทั้งหมดกำลัง y เท่ากับสามกำลังหนึ่งส่วนสอง x ลบ y จะได้ว่าสามกำลัง y ส่วนสอง x เท่ากับสามกำลังหนึ่งส่วนสอง x ลบ y เนื่องจากฐานเท่ากันเนี่ย ฐานก็คือตัวนี้เท่ากัน ยกกำลังแล้วมีค่าเท่ากันแสดงว่าตัวยกกำลังมีค่าเท่ากัน แสดงว่า y ส่วนสอง x เท่ากับหนึ่งส่วนสอง x ลบ y ย้าย y ไปข้างเดียวกันนะคะ เพราะเราต้องการจะรู้ค่า y แสดงว่า y ส่วนสอง x บวก y เท่ากับหนึ่งส่วนสอง x ดึง y ออก อันนี้ y เป็นตัวร่วมกัน แล้วเราก็ย้ายอันนี้มาหารอันนี้นั่นเอง ก็จะได้ว่า y เท่ากับหนึ่งส่วนสอง x หารด้วยหนึ่งส่วนสอง x บวกหนึ่ง ซึ่งวงเล็บข้างล่างเนี่ยจะเท่ากับ อันนี้นะคะ จะได้ว่าข้างล่างก็คือ สอง x คูณกับ หนึ่งบวก สอง x ถูกไหมคะ ทีนี้ สอง x เนี่ย อันนี้ก็คือเอามาหาร เอามาหาร อันนี้เป็นตัวหารตัวใหญ่ หารเศษส่วนก็กลับส่วนเป็นเศษ จะได้เท่ากับหนึ่งส่วนสอง x คูณกับ สอง x ส่วนหนึ่งบวก สอง x อันนี้ก็จะตัดกันไป ฉะนั้น y เท่ากับหนึ่งหารด้วยหนึ่งบวก สอง x ลองมาดูช้อยคำตอบของเราดู y เท่ากับ หนึ่งหารด้วยหนึ่งบวก สองเอ็กซ์ ก็คือ สองเอ็กซ์ บวกหนึ่งนั่นแหละ ฉะนั้นก็คือตอบข้อหนึ่งนั่นเอง ข้อนี้ก็ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวพี่จะสรุปอีกทีให้ฟังว่าทำยังไงนะคะ จากอันแรกเนี่ย โจทย์เขาถามมาว่าถ้า ยี่สิบห้ากำลัง x เท่ากับสาม แล้ว สิบห้ากำลัง y เท่ากับห้า แล้ว y มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ เรามาดูช้อยว่าแทนที่เราจะตอบเป็นตัวเลขเนี่ย ช้อยกลับมีค่า x มาให้ ฉะนั้นเราจึงจะต้องแปลง ตรงบริเวณสมการของ y เนี่ยให้มี x อยู่เพื่อที่เราจะได้ว่าหา เราจะได้หาค่า x y อะไรพวกนี้ได้ง่ายๆ เดี๋ยวพี่ก็จะแปลงเป็นอย่างนี้ หาห้าในรูปของ x ก่อน ก็จะได้ออกมาเป็นห้าเท่ากับสามกำลังหนึ่งส่วน สองเอ็กซ์ จากนั้นเนี่ยเราก็มาแทน ค่าห้าลงไป เสร็จแล้วก็แก้สมการออกมา แล้วก็แทนไปเรื่อยๆ จนได้คำตอบ เป็นอย่างนี้ จนได้เป็นรูปอย่างนี้ เนื่องจากฐานเท่ากันเนี่ย ฉะนั้นตัวยกกำลังเนี่ยจะต้องเท่ากันด้วย เพราะว่ามันมีค่าเท่ากัน เราก็จับตัวยกกำลังมาเท่ากัน แล้วก็แก้สมการออกมาหา y จะได้ y เท่ากับหนึ่งบวกกับหนึ่งบวก สองเอ็กซ์ ซึ่งก็คือเท่ากับ y เท่ากับ สองเอ็กซ์ บวกหนึ่งนั่นเอง ข้อนี้ก็ตอบว่าหนึ่งส่วนด้วยสอง y มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนด้วย สองเอ็กซ์ บวกหนึ่งค่ะ